ไปส่งลูกค้าเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้ฮ้อนหลายครับพี่น้องเอ้ย ตัดบ่ทันได้แล้วเสร็จเนาะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ ตัดไปนำกันครับพี่น้อง ใส่กรรไกรตัดเด้อครับพี่น้อง เป็นเห็ดนางฟ้านะครับมื้อนี้ออกหลายขนาดครับ ตอนนั้นผมสิใส่ถุงเนาะครับเนาะ นี่ตัดซะก่อนเนาะครับพี่น้อง ยังเต็มอยู่เด้อครับพี่น้องเอ้ย ยังเต็มโรงเห็ดอยู่ ทั้งบ้าน ทั้งแฟนผมก็เก็บอยู่เนาะครับพี่น้อง ข้างหลังนี่ยังเต็มกะต่าอยู่ครับพี่น้องเอ้ย บ่ได้เบิดง่ายดอกครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ย ตัดอีกก็เบิดมื้อเลยครับพี่น้องเอ้ย ใช้เวลาแหน่จักหน่อยเนาะครับพี่น้องเนาะ ช้าแหน่ก็อย่าเนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะใส่ถุง ที่นี่ผมจะใส่ถุงเนาะครับพี่น้อง ใส่ถุง ถุงละ 5 โลครับพี่น้อง นี่ผมจะใส่ถุงนะครับ ที่ผมตัดแล้วนี่ ใส่ถุงหน่อยก็ได้นะครับเนาะ อันนี้ถุง 18 20 8 28 อันนี้ 20 20 30 เอาถุงส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ถุง ตัดไปก็หลายเติบเลยครับพี่น้อง เห็นบ่ข้างหลังนี่ ทำความสะอาดไปพร้อมครับพี่น้อง เห็นบ่ ใส่ถุงจั่งนั้นเพิ่นสิมาเอาเนาะครับเนาะ บ่ใส่ก็บ่ได้ครับพี่น้องเอ้ย มันเขาเรียกว่ากองใหญ่เลยเนาะครับพี่น้อง เขาก็ต้องคว่ำหน้าลงนะครับพี่น้อง เอาดอกงามๆใส่ถุงเนาะครับพี่น้อง งามเบิดนะครับ เห็ดผมนี่ครับ บ่แม่นแต่ดอกงามๆครับพี่น้อง เห็นบ่ จับใส่กล่องลงไปเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็ดใหม่ๆนะครับพี่น้องเอ้ย จับใส่เนาะครับพี่น้อง คอยจับใส่ครับพี่น้องเอ้ย เห็นดีบ่ครับพี่น้อง ถุงเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่เนี่ย ทำให้เบิ่ง เพราะว่าการสร้างรายได้เฮามีหลายแบบหลายอย่างเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับ บ่แม่นว่าเฮาสิจับปุ๊บเข้าทีเดียวแล้วครับพี่น้อง ค่อยแนบเข้าไปเนาะครับเนาะ เพื่อเพิ่นจะเบิด เพื่อเพิ่นจะเอาไปขายเบิดเนาะครับพี่น้องเนาะ พูดถึงก่อนเพิ่นสิเอาไปขายเบิด เฮาก็ต้องเฮ็ดให้ดีๆนะครับพี่น้อง เฮ็ดให้มัน ดอกให้มันแจบกันจักหน่อยครับพี่น้องเอ้ย ถ้าดอกแจบกันแล้วติดลงไปแล้วมันก็บ่แตกเนาะครับเนาะ แล้วเพิ่นจะเอาไปจำหน่าย เพิ่นก็เฮ็ดจำหน่าย ลูกค้าเพิ่นก็ซื้อดีนะครับพี่น้อง บ่ครับ ในลักษณะนี้เนาะครับพี่น้อง วิดีโอนี่ก็วิดีโอยาวเลยเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเห็นแล้วก็ทักทายก็ได้เนาะครับเนาะ สำหรับเห็ดบ่ทันได้เบิดนะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่ง ผมจะให้เบิ่งกองนั่น ยังตัดบ่ทันได้เบิดครับ อันนี้เห็นเรียบร้อยแล้วครับ ข้างหลังผมนี่คือเห็ดเฮาเพิ่งเก็บขึ้นมานะครับ บางอย่างนี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ใส่ถุงก่อนเด้อครับพี่น้อง ค่อยเก็บเข้าไปครับพี่น้อง คว่ำหน้าลง พยายามคว่ำหน้าลงนะครับเนาะ เพราะว่าบ่ให้มันแตก ไปลุกไปอยู่ฝั่งนี้ครับ มันจะง่ายเนาะครับเนาะ ผมจะลุกไปอยู่ฝั่งข้างทางนี้ มันจะง่ายต่อการใส่ถุงนะครับพี่น้อง เห็นบ่ ใส่ถุงอันไปส่งลูกค้าเพิ่น มื้อนี้คาดว่าจะได้ 40-50 โลพุ้นแหละครับพี่น้องเอ้ย ถุงนี้ผมจะใส่ 5 โลเนาะครับพี่น้อง ก็แถมไปพร้อมแล้ว บ่ได้เป๊ะได้ครับพี่น้องเอ้ย บ่ได้เป๊ะทันทีทันใดได้ครับพี่น้อง 5 โล 2 5 โล 3 นะครับพี่น้องเอ้ย 5 โล 2 นะครับเนาะ 2 ขีดแบบแถมเพิ่นไป มัดไว้นะครับเนาะ ถุงหนึ่งเลยครับพี่น้อง เอาอีกครับ ถุงอยู่ข้างๆ นี่เนาะครับพี่น้อง ก็เอามีเท่าใดเอาให้เบิดเพิ่นว่า เพราะว่าผมบ่มีสถานที่ ผมก็ต้องใส่ถุงนะครับพี่น้อง ใส่ถุงรัดไว้เนาะครับพี่น้อง บ่มีสถานที่เขาก็ต้องใส่จังซี่ครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอเพิ่นมาเอาเนาะ บ่เหิงหรอกครับ เดี๋ยวเพิ่นก็มาเอา เพิ่นก็ต้องการไปขายต่อคือกันนะครับพี่น้องเอ้ย พอผมจับจังซี่มันเป็นที่อันพอดีเลยครับพี่น้อง ผมถึงจับจังซี่เนาะ มันหงายไว้พอแฮงนะครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ มันก็แถมให้เพิ่นนะครับพี่น้อง มันเป๊ะเลยครับพี่น้อง 2 ขีดครับพี่น้อง 2 ขีด 2 ขีดก็เป็น 4 ขีด แต่เวลาสั่งหลายเขาก็ให้เพิ่นกำไรไปนำเลยนะครับพี่น้องเอ้ย ว่าผมสิเป๊ะนะ 10 โลแหละครับพี่น้อง มันเป็นเห็ดใหม่ๆ เด้ครับพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเห็ดเก่าเด้ครับ เพิ่งเก็บขึ้นมาเนาะครับพี่น้อง เก็บขึ้นมาแล้วก็มาบรรจุไว้ถุงไว้เนาะครับพี่น้อง ทำสองคนนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย 15 โลแล้วครับพี่น้องเอ้ย แซงไปแล้วครับเนาะ พอดีแม่บ้านมันเก็บแล้วนะครับ เราก็สิมาตัดซอย เทลงอีกครับพี่น้องเอ้ย ก็สิตัดที่ห่างเลยครับพี่น้องเอ้ย วันนี้ ตัดคนละฝั่งนำเพิ่นเนาะ ยังบ่ทันแล้วเด้อครับฝั่งนี้ เดี๋ยวมาฝั่งนี้ผมสิตัดฝั่งนี้เนาะครับพี่น้อง เอ้า ผมขอไปทางไหนสิตัด
ตรงนั้นล่ะ
อันนี้ก็ยังเต็มกะต่าอยู่เด้อครับพี่น้อง
ตรงนี้ ปืด
ทีนี้ผมสิใส่ถุงพร้อม ได้ 15 โลแล้วครับพี่น้อง สิใส่ถุงพร้อมครับทีนี้ ตัดแล้วก็คือแล้วเนาะครับพี่น้อง ประมาณบาง 30 โลนี่แหละครับ อันเจ้านี่ มันบ่ได้เสียเวลาครับพี่น้อง บ่ได้เสียเวลาใส่ถุงเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับ ตัดใส่จั่งซี้ครับพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ เลยครับพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่ตกดอกครับ ฝนบ้านผมน่ะ ผมถนัดในกรรไกรเนาะครับเนาะ ผมก็เลยใช้กรรไกรตัด อันบางทีเพิ่นถนัดทางอันเขาเรียกว่า มีดเนาะครับเนาะ อันนี้กรรไกรคือหนีบตับหนีบตับเนาะครับพี่น้องเอ้ย ใส่ถุงพร้อมมันยังดีเลยครับพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีเวลาก็ตัดวางไว้ซะก่อนเนาะครับเนาะ ของเข้ามาครับพี่น้องเอ้ย วิดีโอนี่วิดีโอยาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ หมดแล้วแล้วง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย ตัดมานี่บ่แม่นว่าได้น้อยเด้ครับพี่น้องเอ้ย ขายส่งก็ 70 บาท ใครอยากได้สนใจก็มาโลดเด้อครับพี่น้องเด้อ ช่วงนี้กำลังออกแล้วครับเห็ดนะ เพราะว่าเห็ดนางฟ้าเพิ่นสิออกพร้อมกันนะครับพี่น้อง ออกก็ออกพร้อมกันโลดได้ครับพี่น้องเอ้ย ทำหลายอย่างนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรก็คือปลูกผักปลูกหยังแหน่หลายอย่าง ปลูกบักเขือปลูกหยังเนาะครับพี่น้อง อาชีพหลักผมก็คืออันปลูกเห็ดนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ตอนเย็นสิได้เก็บอีกเด้อครับพี่น้องเอ้ย ตอนแลงๆ สิได้เก็บอีกเด้อ ชั่งอีกครับพี่น้องเอ้ย ออกหลายมื้อนี้ จักว่าสิได้ 40 อยู่ก็บ่จัก 40 โลนะครับ ช่วงเช้าเด้อครับ บ่แม่นว่าช่วงเบิดมื้อ บ่แม่นนะครับ ช่วงเช้าๆ นี่ได้นี่ ช่วงเช้าก็แต่เช้าไปหา 11 โมงนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย แล้วก็ตอนบ่ายก็รดน้ำ แล้วก็ตอนบ่ายก็ 3 โมงก็เก็บอีกครับพี่น้อง 3-4 โมงก็เก็บอีก เรียบร้อยครับ มาอีก 20 โลเลย 20 โลเลยพี่น้องเอ้ย อีก เห็ดบ่ได้มีดอกขี้ร้ายได้ มีแต่ดอกงามๆ ครับพี่น้องเอ้ย ตัดแล้วก็กวาดออกเนาะครับพี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆ พี่น้อง วิดีโอยาวนะครับเนาะ บ่ได้ไลฟ์สดดอกครับพี่น้องเอ้ย ไลฟ์สดกะดีดอกครับพี่น้อง แต่ว่าอินเทอร์เน็ตบ่ดี แม่นบ่ครับพี่น้อง เอาจักครึ่งชั่วโมงครับ ทำวิดีโอก็ดี ไลฟ์สดเลย อินเทอร์เน็ตผมบ่ดีเนาะครับพี่น้องเนาะ ผมก็เลยมาทำอันคลิปยาวซะ ตัดเห็ดนี่แหละครับพี่น้อง บ่ได้ไปเก็บเห็ดในป่านำเพิ่นหรอกครับพี่น้อง เก็บอยู่ในบ้านเจ้าของนี่แหละ <laughs> พี่น้องเอ้ย เอาขีดขีดหนึ่ง เอา มัดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็น 10 20 25 แหละครับ 25 โลเลยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นธรรมดาเด้อครับพี่น้อง ยังบ่ทันเบิดพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งฝั่งนี้ก็ได้ครับพี่น้อง เห็นบ่ ยังเหลื่อมตาแหน่จักหน่อยเนาะครับพี่น้อง ยังมาใกล้ๆก็ได้ครับพี่น้องเอ้ย กล้องก็บ่ได้ค่อยโฟกัสปานใดดอกครับพี่น้องเอ้ย พยายามเบิ่งเนาะครับเนาะ เบิ่งการตัดนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ใส่เข้าไปถี่ๆติดๆเนาะครับเนาะ เวลาเพิ่นไปใส่น้ำแข็งมันจั่งบ่แตก ใบบ่แตกได้ครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมเนาะครับพี่น้อง ยาวแต่ได้ครับวิดีโอนี้อาจจะเบิ่งบ่จบดอกครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องอาจจะเบิ่งบ่จบดอกเนาะครับพี่น้อง แต่ผมมักทำเนาะครับเนาะ วิดีโอนี้ก็ยาวหน่อยจักหน่อยครับพี่น้องเอ้ย อยากซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย เพราะมันยาวเกินไปเนาะครับพี่น้องเนาะ ทำไปเรื่อยมันยาวเลยครับพี่น้อง ผมอยากให้พี่น้องเบิ่งที่ผมทำมา เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ตัดยังบ่ทันแล้วนะครับพี่น้อง อันนี้ได้ 25 โลแล้วครับพี่น้อง สังเกตเบิ่ง เต็มมายะอยู่ครับพี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้แม่บ้านเพิ่นกำลังตัดอยู่ครับ คือกันครับพี่น้อง บ่ทันได้เสร็จนะครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ วิดีโอนี้ สวัสดีครับ